วัคซีนของอเมริกาเนี่ยไม่ได้ฟรีจริง เขาดื้อมากๆจนแบบมันต้องมีกฎหมายออกมาค่ะ คุณต้องใส่แมสนะไม่ใส่แมสเดี๋ยวโดนจับอะไรประมาณเนี้ย
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi.
Hi welcome back สู่ Thicha CK Channel นะคะ ก็มาพบกับธิชาในรถมุมเดิมๆอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้ธิชาจะไปฉีดวัคซีนนะคะ คือธิชาก็ไม่ค่อยได้ติดตามข้อมูลอะไรมากเนาะเดี๋ยวนี้เนาะรู้ล่าสุดก็คือต้องเอ่อนัดทำ appointment ออนไลน์หรือว่าโทรไปหาเขาก็ได้ก่อน แล้วพอถึงวันที่นัดก็ไป แต่นั่นมันก็นานมาแล้วธิชาก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ walk in เข้าไปได้เลย แล้วก็เขาก็จัดการให้เลยได้ไหม ถ้าแบบมันไม่มีคิวอะนะ คือจะบอกว่าทุกคนบางคนก็เห็นว่าบางรัฐมันมี drive thru มันมี walk in ได้เลยแบบเออง่ายๆใช่ไหมคะ แต่นั่นก็คือรัฐที่มันดังๆ แล้วก็ใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ เขาก็ทำแบบนั้นเนาะ แต่ว่ารัฐที่ชาก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรัฐที่เล็กนะ แต่ว่าก็มันก็ไม่ใช่เหมือนแบบแคลิฟอร์เนีย นิวยอร์กอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ ชักไม่รู้ว่าตอนนี้ walk in แล้วก็เขาก็จัดการให้ง่าย ๆ เลยไหม สรุปว่าวันนี้ก็จะลองไปฉีดยาแบบไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แล้วจะมาดูซิว่าว่า system ของเขาหรือว่าการจัดการตอนนี้ของเขาเนี่ย มันง่ายขึ้นหรือเปล่านะคะ ความจริงชาจะทำ appointment ก่อนก็ได้นะ แต่ชาอยากจะโชว์เพื่อนๆจริงๆไงว่าเออตอนนี้มันง่ายหรือมันยาก แล้วอีกอย่างเนี่ยคือวัคซีนมันฟรีอย่างที่ทุกคนพูดกันไหม โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวชาจะหาร้าน store ที่มันมีวัคซีนที่ชาอยากจะไปฉีดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวชาก็ไปถึงแล้วก็ถ่ายทำว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ แล้วหลังจากที่แบบฉีดเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยหรือว่าอาจจะไม่ได้ฉีดก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยชาก็จะมานั่งสรุปนั่งคุยเกี่ยวกับข้อมูลทั้งหมดที่ชารู้นะคะ โอเคที่ตอนนี้ชาก็อยู่บน Google แล้วนะคะ แต่ความจริงแล้วอ่ะบน Google อ่ะแค่เราพิมพ์ไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีที่ให้แบบ register เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคเข้าถึงง่ายอยู่ จะโชว์ก็ได้จะอะไรก็ได้ ตัวหนังสืออักษรเว็บไซต์ก็ดูง่ายอยู่นะคะ โอเค ได้ที่ที่จะไปแล้วค่ะ ไปดูกันว่าเขายังมีอยู่ไหมหรือว่าหมดแล้วไปปุ๊บแล้วหมดปั๊บอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่รู้เนาะก็ขอตัวขับรถก่อนนะคะ ไปเจอกันอีกทีที่ Walgreens
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้า Walgreens แล้วนะคะ ก็อย่างที่รู้นะคะ ตอนที่แบบว่าวัคซีนออกมาแรกๆใช่ไหมเขาก็จะฉีดให้คนที่แบบอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก่อนใช่ไหมคะ แล้ววัคซีนเนี่ยก็จะอยู่ตามแบบสถานที่ใหญ่ๆใช่ไหมคะ อย่างเช่นเอ่อ church hospital อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้นี่ก็วัคซีนก็เริ่มเข้าถึงง่ายนะสำหรับดิฉันนะ เพราะว่าเขาก็เริ่มกระจายมาตามแบบซูเปอร์มาร์เก็ตเอ่อ small store อะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบ Walmart Walgreens เอส วี เอส อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ชาก็อยู่หน้า Walgreens แล้วแหละ แต่ว่าพอชาเลี้ยวเข้ามาใช่ไหมคะ ที่ชาเห็นตรง drive thru ของเอ่อ pharmacy ใน Walgreens อะมีคนต่อเยอะมากเลย ชาก็ไม่รู้ว่าข้างในมันจะยุ่งไหม ถ้ายุ่งชาก็แบบไม่อยากไปกวนเขาเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบนัดหรือทำ appointment ถ้ามันยุ่งจริงๆ แล้วก็อาจจะไปกวนเขาอะไรเงี้ยชาอาจจะแบบไม่ไปกวนเขาเนาะ ก็อาจจะแบบว่ามานั่งทำ appointment register ดีๆนะคะ แล้วก็มาวันที่ถูกต้องเนาะ เพราะมันก็ไม่ถูกต้องเนาะที่จะเอาคำว่า YouTube ไปเป็นข้ออ้างเพื่อจะแบบ <laughs> ให้เขาฉีดให้เราเนาะ เออ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวธิชาเข้าไปก่อน แล้วก็คุยกับเขาเรียกว่าอะไรคุณหมอหรือเภสัชกรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมภาษาไทย ก็มาดูนะคะว่าเขาเนี่ยจะเขาจะให้เราฉีดหรือเปล่า หรือว่าเขาจะมีข้อมูลดีๆ ให้เราได้ฟังไหม ก็ขอตัวไปอธิบายให้เภสัชกรสักครู่ก่อนนะคะ แล้วถ้ามัน work หรือว่าเขาตอบตกลงเนี่ย ชาก็จะถ่ายต่อเนาะ
A few minutes later.
ทุกคนคะ ตอนนี้อยู่ข้างใน store แล้วนะคะ แล้วก็มาอธิบายให้เภสัชกรรู้เรื่องแล้วนะคะ พูดยังไม่ทันอะไรเขาบอกว่าจะมาวัคซีนใช่ไหม ก็คือได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาไปเตรียมวัคซีนให้อยู่นะคะ ก็คืองงแป๊บจะได้ฉีดแล้วเหรอ เขาบอกว่าไม่ต้อง register ตอนนี้ก็มาฉีดได้นะคะ เพราะว่ามันง่ายขึ้นแล้ว ตอนนี้เขาก็ sign up เราให้หมดแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เรามาตอบคำถามอะไรพวกนี้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะฉีดวัคซีนให้เรานะคะ เดี๋ยวชาจะตอบคำถามแป๊บนึงนะ So can we choose
Uh-huh.
the vaccine or just
You can choose. Yeah, but uh, just today we do Moderna.
Oh, okay.
Um, tomorrow,
What's the difference? I mean,
Moderna and Pfizer are very similar in terms of uh, effectiveness.
oh, so it doesn't matter.
Um, the only difference is Johnson Johnson is one dose.
Oh, okay.
Yeah, just one dose and you're done.
Yes.
Pfizer and Moderna is two doses. So you get one today, and then you come back in a month to get a second one. Like my manager was saying, we can't guarantee the second dose, but I did sign you up to the Department of Health. So they will contact you.
So somebody gonna call me.
Someone will contact you regarding where to get the second dose.
Yeah. Yes.
If they don't, give us a call and we'll try to help you find
<laughs> Okay.
where they have it, okay?
All right. Thank you. And after this, I have to go work.
Huh?
Is that okay, right? Or
So usually they'll ask you to wait around fifteen minutes just to see if you know you have any kind of allergic reaction to it.
okay. Yeah.
But you know, you're totally fine after fifteen minutes, you're welcome to go.
Okay.
Um, the second shot is the one that you have a little bit more side effects, so you wanna schedule that day off for the second dose.
Oh, okay. Yes. Okay.
So second dose, schedule the day after off.
Yes. Okay.
And then you wanna relax your arms, kinda let it hang loose.
Oh.
Just relax.
So fast, oh my god.
Okay, you're all set.
<laughs> Alright.
And then let me fill this out for you.
ตอนนี้ก็มานั่งรออีก สิบห้า นาทีนะคะ ดูรออาการครบ สิบห้า นาทีแล้ว ถ้าไม่มีอาการอะไรก็ไปได้นะคะ แล้วเขาก็จะให้ใบนี้มาเนาะ เออ เขาบอกว่าห้ามหายเลยนะใบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาอีกรอบ เขาก็จะเขียน second dose ตรงนี้ นี่นะคะ Walgreens จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบว่าขายของสินค้าปกติเนาะ แล้วข้างหลังจะเป็น pharmacy นะคะ ก็อยากกินมาม่าว่ะทุกคน หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> มันอ้วนนะ แต่ว่าโอ๊ยอยากกิน ซื้อไปสักกล่องเนาะ
A few minutes later.
โอเคค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะช็อตแรกนะคะ แล้วอีกช็อตที่สองนี่เขาบอกว่าประมาณเดือนหนึ่งมั้ง เดี๋ยวเขาจะโทรมาอีกทีนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเออต้องไปฉีดที่ไหนอีกนะคะ เพราะว่าที่นี่อ่ะเขาบอกว่า second shot เขาอาจจะไม่มีมั้งมันหมดใช่ไหม แต่เดี๋ยวจะมีคนโทรมาบอกนะคะว่าที่ไหนมันมีแล้วก็ให้ขี่รถไปตรงนั้น แล้วก็ไป get shot ที่สองนะคะ คือคลิปที่แล้วชาบอกเพื่อนๆใช่ไหมว่าชาอยากจะฉีดไฟเซอร์แต่ว่าไฟเซอร์ที่นี่หมดนะคะ ก็เลยได้ฉีดมอเดอร์นาแทนนะคะ แต่ก็อย่างที่เภสัชกรบอกอะเนาะว่า มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเนาะสองแบรนด์เนี้ย เออ ก็เลยชาก็เลยคิดว่าเออ ก็ฉีดๆไปเถอะ <laughs> ดีกว่าไม่ฉีดเนาะ แต่เอาจริงๆก็คือไฟเซอร์นี่ก็ขายดีเนาะโซดเอาเกือบทุกที่เลยนะคะ สรุปวันนี้ชาก็ได้ฉีดมอเดอร์นานะคะ โอเค เดี๋ยวชามาสรุปเลยก็แล้วกัน คือเนี่ยที่ชาลองเข้าไปแบบว่าไม่ได้นัดไม่ได้ทำ appointment ไม่ได้ register ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็บอกว่าเออฉันอยากมาฉีดเลยอะแค่นั้นเขาก็โอเคเขาก็เลยจัดการให้หมดนะคะ เขาก็ sign up ให้เรา everything ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนิดหน่อย แล้วพอเราตอบคำถามเสร็จหลังจากนั้นเขาก็ฉีดวัคซีนให้เรานะคะ แล้วหลังจากที่ฉีดเนี่ยเขาก็จะดูอาการเรา สิบห้า นาทีนะคะ ถ้าเราไม่มีอาการหรือผลข้างเคียงอะไรเราก็กลับบ้านได้นะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะชาก็ถามเขาว่า หลังจากนี้ฉันต้องไปทำงานนะ มันโอเคไหม เขาบอกว่าก็ถ้าหลังจาก สิบห้า นาทีไม่มีผลข้างเคียงอะไรมันก็โอเคนะ แต่ว่ามันจะไปหนักเอ่อเข็มที่สองนะคะ เข็มที่สองเนี่ยมันจะมีแบบผลเอฟเฟกต์มากกว่ามั้ง เขาก็เลยบอกนะคะว่าเออถ้าฉีดเข็มที่สองคุณก็ทำ schedule ดีๆก็แล้วกันว่าเออให้มันเป็นวันหยุดของคุณนะ มันจะได้ไม่ต้องไปมีผลกระทบอะไรมากใช่ไหมเผื่อมันมีแบบเอฟเฟกต์ใช่ไหม เราจะได้เป็นแบบ day off ของเราใช่ไหมคะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปทำงานเนาะ โอเค เรื่องถัดไปนะคะ คือชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปเนี่ยบอกว่าวัคซีนของอเมริกาเนี่ยไม่ได้ฟรีจริง เพื่อนๆก็จะงงใช่ไหมว่าไม่ฟรีได้ไงเมื่อกี้มันก็ฟรีอยู่ใช่ไหมคะ โอเค เอาตามความเป็นจริงแล้วนะคะ วัคซีนของประเทศอเมริกาเนี่ยมาจากไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ค่ะ ก็มาจากภาษีของคนอเมริกานั่นเองนะคะ ที่ไปฉีดแล้วไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรเลยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปเรียกใบเสร็จกับรัฐบาลหรือว่า Medicare อีกทีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทางรัฐบาลและ Medicare เนี่ยเขาก็จะไปหักจากภาษีของคนที่มีเงินเดือนมีรายได้ ก็คือพลเมืองของอเมริกานี่แหละ เขาก็จะไปหักเงินจากตรงนั้นอีกทีเพื่อมาจ่ายวัคซีนนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองนะคะเอ่อหลายๆคนอาจจะเห็น จากโซเชียลมีเดียหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าเออที่นี่เริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีคนใส่หน้ากากแล้วนะคะ โอเคหนึ่งแหละมันอาจจะดีขึ้นก็จริง ทุกคนหลาย ๆ คนอาจจะได้แบบว่าฉีดวัคซีนแล้วอะไรแล้วนะคะเขาก็เลยไม่ได้ใส่หน้ากากนะคะ แต่ก็อย่างที่รู้ใช่ไหมคะ ตอนช่วงโควิดแรกๆอะค่ะ คนอเมริกาดื้อมากเลยนะคะ ไม่ยอมใส่แมสกันเลยค่ะ ตอนช่วงแรกๆอะใครใส่แมสอะคือเป็นตัวประหลาดไปเลยอะทุกคน อันนี้จริงจังนะ ตอนแรกๆอะที่ชาใส่แมสใส่ถุงมือใส่อะไรเงี้ย มีแต่คนมองชานะคะอุ้ยอีนี่อะไร แต่ก็เขาดื้อมากๆจนแบบมันต้องมีกฎหมายออกมาค่ะ คุณต้องใส่แมสนะไม่ใส่แมสเดี๋ยวโดนจับอะไรประมาณนี้ มันต้องมีกฎหมายออกมาเลยนะทุกคน ไม่งั้นเขาไม่ยอมใส่จริง ๆนะคะ ซึ่งนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เขาอาจจะไม่ใส่หน้ากากเพราะว่าเขาฉีดวัคซีนไปแล้ว หรือ <laughs> บางคนมันก็ดื้ออยู่แล้วไม่ใส่อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าพูดถึงว่าเปอร์เซ็นต์ว่ามันดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นนะคะ หลาย ๆ คนก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วอะไรแล้วนะคะ สรุปมันก็ดีขึ้นนั่นแหละเออชาก็แค่พูดเฉยๆว่าบางคนมันก็ดื้ออยู่แล้วไม่ใส่หน้ากากอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้พูดนะตอนนี้ก็เยอะมากนะคะที่ไม่ไม่ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้ว แล้วคาดว่านะคะ คาดว่าเดือนหน้านะชาไม่รู้เหมือนกันเหมือนได้ยินมาว่าวัน fourth of July หรือว่าวันไหนนี่แหละเขาจะเปิดทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเฮ้ยดิชาก็ขอให้โลกบ้านี่มันจบๆไปสักทีนะคะ เพราะว่าดิชาคิดถึงประเทศไทยมากๆ อยากกลับไปหาครอบครัวที่ประเทศไทยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไปไม่ได้เนาะพอตอนนี้ที่นี่เริ่มดีขึ้นประเทศไทยกลับแย่มากๆเลย ชาก็เลย <laughs> ยังกลับไม่ได้นะคะ ยังหาจังหวะกลับไม่ได้เลย ก็สรุปว่าสำหรับตัวดิชานะคะ ประสบการณ์มาฉีดเอ่อวัคซีนที่นี่โอเค มันง่ายรู้สึกว่าง่ายนะ เพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะแบบมียากมากแต่ตอนนี้เหมือนทุกคนก็ได้รับวัคซีนซะส่วนใหญ่แล้วนะคะ การเข้าถึงวัคซีนเลยง่ายมากขึ้นนะคะ จะเดินเข้ามา walk in เลยแล้วก็บอกเขาเขาก็ฉีดให้เลยนะคะ แต่เมื่อก่อนนี้ก็จะต้องมีแบบว่าลงทะเบียนมีอะไรอยู่นะคะ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรืออย่างบางรัฐอ่ะเอ่อถ้ารัฐใหญ่ๆเขาก็จะมีแบบ drive through walk in อะไรอย่างที่นี้ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ฉันยังไม่เคยเห็น drive through นะ มีแต่ว่าเออ walk in นะคะ แต่ anyway มันก็ยังดูเหมือนง่ายใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีตามร้านเล็กๆ ตามไหน คือมันมีทุกที่นะคะ วัคซีนตอนนี้ แล้วก็ถ้าชาไปฉีดอีกเข็มที่สองเมื่อไหร่นะคะ ชาก็จะถ่ายอีกรอบนะคะ เพราะเขาบอกว่าเข็มที่สองเนี่ยมันน่าจะแรงกว่าเข็มแรกนะคะ ก็มาดูกันว่าชาจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมเนาะ ก็อีกประมาณ หนึ่ง เดือนเนาะมาเจอกันกับเข็มที่สองนะคะ แล้วก็วิดีโอที่ สอง ของเรานะคะ เกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวดิชาขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ Good morning ค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าเมื่อวานนิชาหลังจากทำงานชาก็กลับบ้านอาบน้ำแล้วชาก็สลบไปเลยนะคะ คือวันนี้ชาจะมาอัปเดตอาการแล้วก็ปิดคลิปนะคะ เพราะเมื่อวานไม่ได้ปิดเนาะ เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ นี่ตรงนี้เป็นตรงที่ฉีดวัคซีนไปนะคะ นี่อาจจะเป็นเข็มแรกเลยก็ได้นะ ชารู้สึกว่ามันเป็นวัคซีนที่พอฉีดเข้าไปแล้วมันไม่ได้รู้สึกแบบมันปวดหรือเจ็บอะไรเลยนะคะเพราะว่าตัวชาเองเนี่ยก็ฉีดวัคซีนเยอะนะคะ เวลาชาไม่สบายเป็นไข้หรือว่าตอนที่ชาทำวีซ่ามาที่นี่ชาก็ฉีดไปหลายเข็มนะคะ แล้วแต่ละเข็มเนี่ยตอนฉีดไปจะไม่เจ็บใช่ไหมแต่พอเดินยาไปอย่างเงี้ยมันจะเจ็บมากๆใช่ไหมคะ มันแบบรู้สึกปวดใช่ไหมแต่ว่า กลับกลายเป็นว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า น่ะตอนที่เขาแบบเดินยาลงไปนะคะฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยทุกคนแบบปุ๊บฮะเสร็จแล้วหรออะไรประมาณนี้ แต่หลังจากนั้นนะชาก็ไม่รู้ว่าที่ชาฉีดแล้วมาทำงานเลยแล้วงานเด็กเสิร์ฟมันก็หนักๆใช่ไหมคะยกจานเดินอะไรอย่างเงี้ยพอชานอนใช่ไหมโอ้ลมแรงมากเลยทุกคนแป๊บนึงนะ เออทุกคนลมพัดเมื่อกี้อะไรเข้าตาไม่รู้น้ำตาไหลเลยอะ โอเคค่ะมาต่อเนาะเออพอชาทำงานแล้วก็เออนอนปุ๊บใช่ไหมเช้ามาฉันรู้สึกแบบมันปวดปวดแขนอะมันแบบไม่ได้ปวดจนแบบทนไม่ได้นะคะ แต่มันแบบ เนี่ยทุกคนมันมันยกลำบากอะเออ ที่ชาก็เลยมันก็ไม่ใช่แบบว่าปัญหาอะไรใหญ่เนาะ <laughs> ก็มีแค่นั้นเนาะแต่ว่าอย่างที่เภสัชกรคนนั้นบอกนะคะ บอกว่าเข็มแรกมันจะไม่เท่าไหร่แต่เข็มสองต้องหา day off เลยนะ แล้วก็มานี่ดี เพราะว่าเข็มสองมันจะแรงกว่าหรืออะไรนี่แหละโอเคค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะ ก็ไม่ต้องทักนะว่าทำไมชาใส่เสื้อตัวเดิมเหมือนเมื่อวานนะ คือไอ้ตัวเนี้ยเมื่อวานชาใส่ไปแป๊บเดียวเองนะคะ วันนี้ก็คือด้วยความขี้เกียจหาตัวอื่นนะคะ ไม่มีเวลามากพอชาก็เลยหยิบเสื้อตัวนี้มาเลยนะคะ ง่ายดีเนาะก็เป็นว่าชาขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ กระกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งสิไม่ใช่กระดิ่งอะไร อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนิชาเนาะวันนี้ชาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย